iPhone 13 เล่นเกมรอดหรือร่วงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับเตยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเตยจะมา test การเล่นเกมในนี่เลย iPhone 13 นะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งๆอยู่ อยากได้ตัวของ iPhone 13 หรือกำลังอยากจะซื้อตัวของ iPhone 13 เนี่ยอย่าเพิ่งซื้อนะ ดูคลิปนี้ให้จบก่อน จะได้เห็นในด้านของ performance ในการเล่นเกมนะคะว่า แล้วแบบนี้เนี่ย iPhone 13 ยังคงเล่นเกมได้อยู่ไหมนะคะ ตอบโจทย์การเล่นเกมได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เห็น performance ภาพรวมในการใช้งานด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวของ iPhone 13 เนี่ยสำหรับในด้านของ performance เนี่ยมาด้วยกันกับชิปเซ็ต A15 นะคะ ที่มาด้วยกันกับ CPU 6 core แล้วก็ GPU 4 core นะคะ โดยภาพรวมในเรื่องของสเปคในด้านของชิปเซ็ตเนี่ยก็ยังเห็นถึงภาพรวมในการใช้งานนะคะ ว่ายังครอบคลุมการใช้งานในยุคปี 2026 นี้ได้อย่างดี ส่วนในด้านของการเล่นเกมก็ถือว่ายังสามารถเล่นเกมได้นะคะ แต่ว่าเล่นจริงๆจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเตยไป test ให้ดูละกันนะคะ วันนี้ 4 เกมด้วยกันเลย นั่นก็คือเกม ROV PUBG นะคะ แล้วก็เป็นตัวของเกมนะคะ Genshin Impact สุดท้ายเลยก็คือเป็น Heartopia นั่นเองนะคะสำหรับ 4 เกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ซึ่งตัวของ iPhone 13 เนี่ยมาด้วยกันกับหน้าจอนะคะ Super Retina XDR หน้าจอเป็นรูปแบบ OLED นะคะ ขนาด 6.1 นิ้ว ซึ่งต้องบอกว่าในด้านของการใช้งานเนี่ย ส่วนของหน้าจอก็ถือว่าทำมาได้ดีนะคะ ส่วนถัดมาเลยก็คือแบตเตอรี่นะคะ ที่หลายๆ คนเนี่ยให้ความสนใจเลยทีเดียวสำหรับ spec sheet นะคะในรุ่นของ iPhone 13 บอกว่าสามารถใช้งานในด้านของแบตเตอรี่ดูวิดีโอได้ยาวๆเลย 19 ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในด้านของการเล่นเกม จะเหลือใช้งานได้จริงๆเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงไปเริ่มดูกันที่เกมแรกอย่าง ROV กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อย่างเกมแรกเลยนะคะ ROV เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงภาพรวมการเล่นนะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยพอเล่นใน iPhone 13 เนี่ยเตยเล่นต่อเนื่องยาวๆประมาณ 30 นาทีด้วยกันนะคะ จากใจเลยก็คือเครื่องเนี่ยไม่ค่อยร้อนเลยนะคะ อุณหภูมิแทบไม่ได้สูงขึ้นเลยในระยะเวลาประมาณ 30 นาที ส่วนแบตเตอรี่นะคะในระยะเวลา 30 นาทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 10%ด้วยกันค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง frame rate นะคะ ROV ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถเล่นใน iPhone 13 ได้แบบลื่นๆ frame rate 60 เฟรมเกาะแน่นดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีหน่วงบ้างเล็กน้อยตอน team fight แต่ว่า frame rate ที่ตกลงมานิดหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เครื่องกระตุกนะคะ หรือว่าเกมเนี่ยสะดุดทำให้เสียอรรถรสในการเล่นแต่อย่างใดนะคะสำหรับเตยเตยมองว่าถ้าหากว่าเล่น 30 นาทีเนี่ยเลยไปกว่านั้นแล้วนะคะ แอบมีเครื่องอุ่นขึ้นมาเล็กๆนะคะสำหรับเตยเนี่ย ROV นะคะเหมาะกับการเล่นแบบแนวนี้มากๆใน iPhone 13 เล่นได้แบบสบายๆนะคะ 2-3 ตาพักเครื่องสักหน่อยแล้วก็เล่นต่อได้แบบสบายๆ เล่นได้เรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนเกมถัดมานะคะ อย่างเกม PUBG กันบ้างนะคะ เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าหากว่าพูดถึงภาพรวมในการปรับแต่งนะคะ เตยก็ยังคงปรับแต่งให้เน้นในด้านของการใช้งาน frame rate นะคะ เป็นหลักอยู่ ซึ่งถ้าหากว่าปรับสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นด้านของกราฟิกที่เป็น Super Smooth นะคะ แล้วก็ frame rate ที่เป็นแบบ Extreme ส่วนตัวเตยมองว่าในการเล่นเนี่ยก็ถือว่ายังเล่นได้ดีภาพสวยนะคะ ส่วนเรื่องความร้อนในอุณหภูมิช่วงเวลาที่เล่นมาประมาณ 30 นาทีแอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เหมือนกับการที่เล่น ROV เลย 30 นาทีมาแล้วเล็กๆนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเวลาที่เล่นต่อเนื่องยาวนาน 30 นาทีขึ้นไปแล้วอุณหภูมิก็จะมีค่อยๆไต่ขึ้นสูงขึ้นบ้างอีกเล็กน้อยด้วยกัน แต่ว่าในบางจังหวะนะคะสำหรับการเล่น PUBG เนี่ยก็แอบเห็นว่ามี frame rate drop บ้างนะคะในบางจังหวะ แต่แบตเตอรี่เนี่ยถ้าหากว่าพูดถึงเลยก็คือราวๆประมาณ 30 นาทีเนี่ยแบตจะลดลงไปอยู่ที่ประมาณ 12% ซึ่งถ้าหากว่าเล่นจริงๆนะคะตัวของ PUBG เนี่ยเล่นประมาณ 2-3 เกมเนี่ยก็ถือว่ายังสามารถเล่นได้ลื่นดีอยู่นะคะแล้วก็เครื่องไม่ร้อนจนเกินไป แต่ถ้าหากว่าพูดถึงจุดเด่นเลยก็คือตัวของ iPhone 13 ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ให้มิติเสียงของลำโพงที่ดีมากๆค่ะมีการแยกซ้ายขวาได้ชัดเจนนะคะทำให้การเล่น PUBG เนี่ยก็ยังคงเล่นได้อรรถรสในด้านของการใช้งานการเล่นเกมแนวนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเตยมองว่าไม่ได้เหมาะกับการเล่นต่อเนื่องระยะยาวแบบเกือบชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆนะคะเหมาะกับการเล่นประมาณ 1-2 ตา แล้วก็พักเครื่องไปทำอย่างอื่นมากกว่าค่ะ ส่วนถัดมานะคะกับเกม Genshin Impact นะคะ เกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากินสเปคหนักมากๆนะคะสำหรับตัวของ iPhone 13 เตยมองว่านะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเล่นบนเครื่อง iPhone 13 เท่าไหร่ค่ะสำหรับการเล่นนะคะถามว่าเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะเพราะว่าเตยปรับนะคะในส่วนของ frame rate เป็น 30 แล้วก็กราฟิกนะคะเป็นแบบต่ำเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้นะคะจังหวะเดินต่างๆก็ยังถือว่าทำได้ดีออก skill ได้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเล่น map ไกลๆหน่อยมีในส่วนของการโหลด map นะคะแล้วก็ detail ของตัว map เยอะๆเนี่ยเอาจริงๆแอบมี delay ให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ถ้าหากว่าเล่นใน map แรกๆ map ต้นๆเนี่ยบอกเลยว่ายังคงเล่นได้ลื่นๆค่ะสำหรับเกมนี้สำหรับส่วนตัวเตยนะคะเตยมองว่าเกมนี้เนี่ยเล่นไปในช่วงประมาณ 20-25 นาทีนะคะเกมเนี่ยเวลาเล่นไปสักระยะหนึ่งก็จะมีอาการที่ร้อนขึ้นมานะคะแล้วก็สำหรับส่วนตัวเตยมองว่าถ้าหากว่าเล่นระยะสั้นกับ Genshin Impact เนี่ยยังสามารถเล่นในเครื่อง 13 ได้ แต่ว่าด้วยความที่เนื้อหาของเกมนะคะเป็นเกมที่ควรจะต้องเล่นในระยะยาวมากกว่า เพราะฉะนั้นเตยก็เลยมองว่าตัวของ iPhone 13 เนี่ยไม่ได้เหมาะกับการเล่น Genshin Impact ขนาดนั้นค่ะแล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยเกิดความร้อนสูงมากด้วยหลังจากเลย 25 นาทีไปแล้วนะคะการเล่น 30 นาทีเนี่ยแบตนะคะเผาไปอยู่ที่ประมาณ 15-18% เลยทีเดียวก็ถือว่าเยอะนะคะในเวลาเพียงแค่ 30 นาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเครื่องร้อนนะคะขึ้นมาเนี่ยก็แอบมีเจอปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมแล้วมี delay หรือว่ามีกระตุกบ้างเล็กน้อยด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะกับเกม Heartopia นะคะเกมนี้เนี่ยถึงจะไม่ได้กินสเปคมากนักนะคะแต่ว่าในส่วนของการใช้งานบน iPhone 13 เนี่ยบอกเลยว่าถ้าหากว่าจะให้เล่นลื่นเล่นดีนะคะปรับเป็นในส่วนของ frame rate สัก 30 นะคะก็จะเล่นได้ลื่นมากยิ่งขึ้นส่วนกราฟิกนะคะปรับเป็นระดับต่ำเนี่ยก็ทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็ประหยัดพลังงานรวมถึงเครื่องเนี่ยไม่ค่อยร้อนได้นะคะเตยเคยเล่นในระดับกราฟิกนะคะที่เป็นระดับกลางแล้วก็ frame rate 60 แล้วนะคะในตัวของ iPhone 13 รู้สึกว่าแอบหนืดนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่เป็นสาย Heartopia นะคะจะเล่นให้ได้ยาวๆลื่นๆเนี่ย30 เฟรมกับกราฟิกต่ำนะคะจะเล่นได้ยืดมากกว่านะคะยืนระยะในการเล่นได้นานมากกว่าด้วยแล้วก็เครื่องเนี่ยเกิดความร้อนได้น้อยกว่ามากๆนะคะสำหรับการเล่นยาวๆ1ชั่วโมงนะคะก็บอกเลยว่าเครื่องก็จะมีความแอบอุ่นขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นร้อนค่ะส่วนแบตก็ถือว่าลดลงไม่ได้เยอะมากนะคะราวๆประมาณ 3% ในการเล่นราวๆประมาณ 1 ชั่วโมงด้วยกันนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเล่นนานๆ เตยมองว่าในส่วนของ Heartopia เนี่ย iPhone 13 ก็ยังถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ยังคงเล่นได้อยู่ค่ะ สรุปภาพรวมในด้านของการเล่นเกมนะคะ ในตัวของ iPhone 13 เนี่ย ตั้งแต่เตยใช้งานมา test มาทั้งหมด แล้วก็ทุกเกมที่เตยเล่นมานะคะ เตยจะบอกว่าตัวของ iPhone 13 เนี่ย ถ้าหากว่าพูดถึงเนี่ย ยังคงเป็นรุ่นที่เหมาะกับการใช้ในการเล่นเกมได้นะคะ อย่างเช่นเกมประเภท MOBA อย่างนี้ยังคงเล่นได้แบบลื่นไหลดีเลยนะคะ แล้วก็ยังคงรักษาในส่วนของ frame rate ได้ดีนะคะ หรือว่าจะขยับมาเล่นเกมระดับกลางนะคะ อย่างในส่วนของเกมประเภท PUBG แบบนี้เนี่ยก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับการเล่นในระยะที่ยาวนานนะคะ เป็นชั่วโมงแบบนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเตยนะคะ เตยมองว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยตั้งใจจะซื้อ iPhone 13 แล้วเป็นสายเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ย ถามว่าสามารถซื้อมาใช้ในการเล่นเกมได้ไหม ถ้าหากว่าเราไม่ใช่สายที่เล่นเกมกินสเปค หรือเล่นเกมที่เล่นนานๆเลยอย่าง Genshin Impact นะคะ เตยเลยมองว่า 13 เนี่ยก็ยังถือว่าเพียงพอกับการเล่นเกมในระดับเริ่มต้นและระดับกลางค่ะส่วนใครที่เป็นสายเล่นเกมแบบยืนระยะนานๆเลยเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะคะ อย่าง Heartopia แบบนี้เนี่ย ถามว่า 13 ยังคงเล่นได้ไหม เล่นได้นะคะ แต่อาจจะเสียอรรถรสในด้านของการปรับกราฟิก แล้วก็ปรับในส่วนของ frame rate เล็กน้อยนะคะ แต่ถามว่าในด้านของ performance การออกแบบออกมาเนี่ย ในส่วนของการเล่นเกมมันตอบโจทย์ได้ไหม แต่ก็มองว่ายังคงสามารถตอบโจทย์ได้นะคะ ในจุดนี้แต่ว่าในส่วนของใครที่แบบคาดหวังเลยจริงๆ อยากได้แบบเกมที่แบบกินสเปคเลย ต้องบอกว่ามันทำให้เครื่องเนี่ยร้อนมากๆนะคะ แล้วก็เกิดในเรื่องของความเสื่อมของแบตเตอรี่ในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเตยเลยมองว่าถ้าใครที่เป็นสายเล่นเกมหนักๆเลยนะคะ เล่นเกมตลอดเวลาเลย เล่นเกมมากกว่า 1 ชั่วโมงด้วยกันอ่ะ 13 ก็อาจจะยังไม่ใช่ตัวที่ตอบโจทย์มากนักนะคะ แต่ในกรณีที่ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมแค่พอคลายเครียดนะคะ เล่นเอาแบบชิลๆสบายๆ เล่นแบบนานๆทีหรือว่าเล่นครั้งละไม่เกินครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะคะ 2-3 ตา แล้วก็พักไปทำอย่างอื่นเนี่ย เตยมองว่า 13 ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์ได้ดีเมื่อเทียบกันกับราคาค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ราคาของ iPhone 13 เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 15,900 บาท อันนี้ยังไม่ได้รวมโค้ดส่วนลดต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ารวมโค้ดส่วนลดต่างๆเนี่ยเผลอๆเพื่อนๆอาจจะได้มาในราคาประมาณ 13,900 บาท หรือประมาณ 14,900 บาท กับการใช้งานนะคะ ตัวของ iPhone 13 ยืนระยะประมาณ 1-2 ปีนะคะ ในด้านของการใช้งานเนี่ย เตยมองว่าก็คุ้มค่านะคะ กับราคานี้แล้วก็สเปคกับตัวเครื่องที่ได้ ส่วนตัวเตยมองว่าถ้าหากว่าเน้นนะคะ ในด้านของการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก Entertainment เป็นหลักเนี่ยแล้วเล่นเกมรองลงมา แต่อยากประหยัดงบด้วยเนี่ย iPhone 13 ก็ถือว่าตอบโจทย์แบบสุดๆไปเลยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ กับการใช้งานตัวของ iPhone 13 หรือใครใช้งานอยู่ อยากจะบอกเล่าอะไรให้กับเพื่อนๆฟังก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะและก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ทีมงาน SPECPHONE ทุกคนด้วยนะ หรือถ้าใครอยากได้ iPhone 13 กดจิ้มตะกร้าที่ SPECPHONE ปักหมุดเอาไว้ให้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย